สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศซึ่งตรงกับวันที่ 26 มีนาคม 2568 พณท่านนายโมฮัมหมัด ชาฮาบุดดิน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศกรุงธากาในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อสันติสุขความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวบังกลาเทศตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมีความสัมพันธ์ที่เจริญรุดหน้าอย่างมากซึ่งเป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการส่งเสริมและกระชับความร่วมมือกันในหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งของท่านประเทศของเราจะแสวงหาโอกาสใหม่ๆเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 6:56 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงร่วมงานวันครบ 9 รอบ 108 ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงบาทพระสงฆ์จำนวน10 รูปบริเวณเสาธงณหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันภายหลังทรงบาททรงมีพระราชปฏิสันถารกับคณาจารย์และบุคลากรแต่ละคณะและสาขาวิชาต่างๆโอกาสนี้คณาจารย์บุคลากรนิสิตและนิสิตเก่าจุฬาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของแล้วทรงปลูกต้นจามจุรีต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยจำนวน1ต้น จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังหน้ามุขหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสภามหาวิทยาลัยผู้บริหารมหาวิทยาลัยผู้แทนคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 โอกาสนี้มีพระราชดำรัสในการสนับสนุนการดำเนินงานช่วยเหลือกิจการงานต่างๆของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อให้เป็นสถาบันการศึกษาที่นอกจากจะให้ความรู้ด้านวิชาการแล้วจะยังประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติและนานาประเทศจากนั้นประชาคมจุฬาที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทร่วมกันขับร้องเพลงมหาจุฬาลงกรณ์เพลงประจำมหาวิทยาลัยซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชนิพนธ์เพลงและพระราชทานให้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ต่อจากนั้นนายสุรเกียรติเสถียรไทยนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกราบบังคมทูลประกาศราชสดุดีในฐานะที่ทรงเป็นศิษย์เก่ากิตติภูมิดีเด่นและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มพระเกี้ยวเพชรชมพูเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพศาสตราจารย์วิเลิศภูริวัชระอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโล่ศิษย์เก่าเกียรติภูมิดีเด่นในฐานะที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เนื่องในโอกาสฉลอง 108 ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประกอบด้วยเพลงโหมโรงมหาจุฬาลงกรณ์โดยวงมหาดุริยางค์ไทยเยาวชนแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยการอ่านทำนองเสนาะและการบรรเลงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ระบำถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติและการขับร้องและบรรเลงดนตรีไทยชุดค้างคาวบทพระราชนิพนธ์และการแสดงพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยวงสายใยจามจุรีและวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและการแสดงประกอบโดยคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโอกาสนี้ทรงซอด้วงร่วมกับวงสายใยจามจุรีและวงดนตรีสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังโถงอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ทรงเปิดแปรคลุมพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งนี้อาคารมหาจุฬาลงกรณ์เป็นอาคารสำคัญหลังแรกที่อยู่คู่มหาวิทยาลัยนับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2459 โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อปี 2458 ได้รับการบูรณะซ่อมแซมหลายครั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละสมัย ในปี 2566 ได้บูรณะและเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวไปประดิษฐานอย่างสถานที่อื่นเมื่อบูรณะแล้วเสร็จจึงเชิญกลับมาประดิษฐานณโถงอาคารมหาจุฬาลงกรณ์เพื่อความเป็นสิริมงคลและสง่าราศีแห่งอาคารมหาจุฬาลงกรณ์และมหาวิทยาลัยสืบไป ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเรือนไทยอรุณโรจนาซึ่งนิสิตใหม่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นเข้าศึกษาปีการศึกษา 2516 ได้ร่วมกันจัดทำโครงการบ้านทรงไทยอรุณโรจนาเพื่อใช้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านสถาปัตยกรรมไทยและใช้ประโยชน์ในการทำกิจกรรมต่างๆของนิสิตปัจจุบันนิสิตเก่าและบุคลากรรวมถึงประชาชนทั่วไป โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานชื่ออาคารเพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาส 50 ปีน้องใหม่จุฬา 2516
เวลา 17:10 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังงานปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา 2567 ณ โรงเรียนอนุบาลพไทยวิทยาเมืองที่ชัยพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะ พระอนุสาวรีย์พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรแก่ครูและนักเรียนที่ได้รับรางวัลจำนวน 91 คน และพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนเข้าใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวเป็นนักเรียนจำนวน 40 คน และผู้แทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 25 คน เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนประกอบด้วยการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในบทเพลงชะตาชีวิต การแสดงประกอบเพลงปลุกใจรักกันไว้เถิดและละครร้องเรื่องพระสุพรรณกัลยาท่านี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนารับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพร้อมกิจการโรงเรียนอนุบาลพไทยวิทยาซึ่งนางทัศนีพไทยฉันร่วมกับบริษัทแฟกซ์ไลท์จำกัดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิดำเนินกิจการโรงเรียนต่อเนื่องโดยมูลนิธิได้โอนกิจการโรงเรียนเป็นชื่อมูลนิธิชัยพัฒนาเมื่อปี 2562 และได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่อโรงเรียนอนุบาลพไทยวิทยามูลนิธิชัยพัฒนาปัจจุบันมีอายุครบ 73 ปีเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 2,066 คน ครูและบุคลากรรวม 97 คน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานวิชาการของนักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับชาติประจำปีการศึกษา 2567 ซึ่งจัดการเรียนการสอนตามรูปแบบปกติ มีการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School ได้มีการจัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นวิชาการควบคู่คุณธรรม อาทิโครงการเด็กดีศรีพระไทยให้ความรู้อบรมสั่งสอน ส่งเสริมให้ขวัญกำลังใจและคัดเลือกนักเรียน ที่เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกห้องเรียน มีกิจกรรมเข้าค่ายธรรมะ โครงการส่งเสริมเรื่องการออม การฝึกระเบียบวินัยและการฝึกมารยาทไทย การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning มีกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อฝึกการคิดวิเคราะห์การใช้เหตุผล รวมทั้งเน้นการจัดการเรียนการสอนที่เปิดโอกาส ให้นักเรียนได้คิดอย่างสร้างสรรค์กล้าแสดงออก รวมถึงมีนโยบายให้ครูวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อปรับปรุงแก้ไขและเป็นที่ปรึกษาให้แก่นักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือนอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมเสริมตามความสนใจของนักเรียนในด้านต่างๆ พร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน ความสามารถทางวิชาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้งภายในและนอกโรงเรียน โดยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม ในวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ และสอบได้คะแนนเฉลี่ยทุกวิชาสูงกว่าระดับประเทศ โดยปีการศึกษา 2568 จะจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียน มีนิสัยรักการอ่าน ฝึกการอ่าน การเขียน การพูดภาษาไทยให้ถูกต้อง และกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความประพฤติ และกิริยามารยาทตามวิถีไทย โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องครัวที่ปรับปรุงใหม่ ทดแทนห้องครัวเดิมที่ใช้งานมานานกว่า 50 ปี เพื่อให้ถูกต้องตามสุขลักษณะที่ดีด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพัติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานวินัยทองนวลเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์กองร้อยทหารพรานที่ 4406 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 เหตุเกิดบริเวณหมู่บ้านบางงูยูริงตำบลบือเระอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2568
องคมนตรีประชุมคณะทำงานการเงินและปรับภูมิทัศน์วัดสารโคดมจังหวัดสิงห์บุรี ที่อุโบสถวัดสารโคดมอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศักดิ์องคมนตรีและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานคณะทำงานการเงินและปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสารโคดมร่วมประชุมคณะทำงานโดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิการจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานปี 2567 โครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนทับยา แนวทางการปรับปรุงแบบผังวัดสารโคดม และภูมิทัศน์โดยรอบ แนวทางการปรับพื้นที่และการก่อสร้างเมรุเผาศพ ร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการการเงินและปรับภูมิทัศน์วัดสารโคดมทั้งนี้วัดสารโคดมเคยประสบอุทกภัยหลายครั้ง ส่งผลให้เสนาสนะตลอดจนภายในบริเวณวัดชำรุดทรุดโทรมคณะกรรมการอำนวยการบูรณปฏิสังขรณ์จึงเล็งเห็นความสำคัญของวัดสารโคดม และพระพุทธชินวรมุนีพระประธานพระอุโบสถ จึงเห็นสมควรให้มีการพัฒนาบูรณปฏิสังขรณ์และปรับภูมิทัศน์ให้มีความสง่างาม เพื่อเป็นสถานที่อำนวยประโยชน์แก่พุทธศาสนิกชน จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่สำรวจสถานที่ภายในวัดและดูแนวก่อสร้างโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วม พื้นที่ชุมชนทับยาระยะทาง 3,786 เมตร แบ่งเป็น 3 ช่วง โดยเริ่มตั้งแต่วัดสุทธาวาสผ่านหน้าวัดสารโคดม สิ้นสุดที่วัดราชประสิทธิ์ซึ่งดำเนินการไปแล้วร้อยละ 39 คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม 2569 ส่วนการปรับภูมิทัศน์ภายในวัดจะมีการจัดสร้างอาคารเพิ่มเติมอาทิเมนศาลาธรรมสังเวชศาลาปฏิบัติธรรมและอเนกประสงค์มีการก่อสร้างทางหลวงพัฒนาพื้นที่ระดับภาค ทางหลวงหมายเลข 311 ซึ่งผ่านบริเวณด้านหน้าทางเข้าวัด อาจจะเป็นการพัฒนาตามนโยบายหลักพลังบวร มุ่งเน้นให้มีการเชื่อมโยงระหว่างวัดกับชุมชน เพื่อให้พัฒนาไปพร้อมกันในทุกด้าน
แม่ทัพภาคที่ 1 เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรพื้นฐานภาค 1 รุ่นที่ 6 ประจำปี 2568 ที่ห้องอบรมศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 1 อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 1 เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 1 รุ่นที่ 6 ประจำปี 2568 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานหลักสูตรจิตอาสา 904 และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อให้การฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสามีความครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งมาตรฐานองค์ความรู้และความเป็นอยู่ของผู้เข้ารับการอบรมโดยหลักสูตรพื้นฐานมีเนื้อหาวิชาอบรม 5 หมวดวิชาคือหมวดวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพหมวดวิชาอุดมการณ์และสถาบันพระมหากษัตริย์หมวดวิชาองค์ความรู้ด้านจิตอาสาหมวดวิชาองค์ความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหมวดวิชาการศึกษาดูงานนอกจากนี้ยังมีการแบ่งกลุ่มศึกษาเป็นคณะทั้งการสัมมนาแผนพัฒนาและแผนภัยพิบัติการบรรยายและการเป็นวิทยากรโดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิบรรยายพิเศษในหัวข้อต่างๆอาทิโครงการจิตอาสาพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและการใช้สื่อประชาสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์ซึ่งศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานได้คัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติมีความเหมาะสมในพื้นที่ภาคกลาง 25 จังหวัดและกรุงเทพมหานครประกอบด้วยประชาชนเยาวชนทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนและนักเรียนเหล่าทัพรวม 210 คนโดยทำการฝึกอบรมระหว่างวันที่ 25 มีนาคมถึง 10 เมษายนนี้
ช่วงนี้ขอเชิญชม